ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
.com ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
พี่แทนนะคะมีเคล็ดลับเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าไงให้เหมาะสมกับตัวเองบ้างคะ
อืมครับ ผลิตภัณฑ์นะครับผมเองเป็นคนเขาเรียกว่ามีสอง สองผิวในในหน้าเดียวครับคือทั้งแห้งแล้วก็นั่นด้วยแล้วก็จะพยายามเลือกเลือกเลือกผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเอ่อเหมาะกับหน้านะครับอย่างแรกคือถ้าเกิดคุณเป็นคนผิวแห้งก็ควรจะเลือก ครีมมอยเจอไรเซอร์หรือว่า เขาเรียกว่าโฟมล้างหน้าที่เหมาะกับเหมาะกับผิวหน้าตัวเองนะครับแล้วก็หรือว่าไปหาหมอก็ได้ครับผมให้ให้หมอเขาช่วยดูว่าอะไรเหมาะกับตัวเองบ้าง
ค่ะแล้วการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าค่ะมีความสำคัญกับพี่แทนมากน้อยแค่ไหนคะ
มีครับเพราะว่าบางครั้งผมเองเอ่อเวลาไปออกรายการหรือว่าไปเล่นคอนเสิร์ตบางครั้งจะต้องมีการแต่งหน้าก็ต้องก็ต้องก่อนนอนหรือว่ากลับมาบ้านก็ต้องก็ต้องขจัดออกให้หมดนะฮะแล้วก็ การเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเลือกอันที่ส่วนมากจะจะจะเป็นการแนะนำจากคุณแม่มาอีกทีนะครับคุณแม่เองจะค่อนข้างรู้ดีเรื่องนี้กว่าผมเยอะ ก็เลยจะให้คุณแม่เลือกให้ครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากถึงเคล็ดลับหน้าใสกับแฟนๆหน่อยค่ะทำยังไง
ครับก็ผมว่าง่ายๆเลยครับก็ ล้างหน้านะครับวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับเท่าที่ผมทำแล้วก็ก่อนนอนก็อาจจะมีมอยเจอไรเซอร์สักอันหนึ่งเพื่อเพื่อไม่ให้หน้าแห้งนะครับผมแล้วก็ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับผู้ชายนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว